สวัสดียามเย็นค่ะทุกคนดูดูดูเจ้าแครอทกับพี่ป๋อง นานๆได้มาเจอกันที <laughs> กระโดดเป็นกบ เย็นแล้ว แครอททำอะไรลูก ลมแรง มาแล้วพี่ป๋องเข้าป่าลึก นี่พระอาทิตย์ตกดินแล้วทุกคน เริ่มมืดแล้วสองตัว แครอท ไม่เป็นไรกับพี่ป๋องแล้วลูก ฮะ ไม่เป็นไร อ้าว ค่าค่าพิเศษ ค่าพิเศษ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหสนุกเขาเลย สนุกเลย ดูดูมากเลย ดูพี่ป๋องอยู่นู่น ไม่สนใจกันเลย เล่นกันแป๊บเดียว เออ ดูเด็ก พระอาทิตย์ลับไปแล้ว แต่พี่ป๋อง <laughs> ดูจังเด็ก วันนี้ บรรยากาศดีดี ลมแรงด้วยค่ะ ไปเล่นกับพี่ป๋อง บรรยากาศท้องทุ่งยามเย็นค่ะ อันนี้ไม่เห็นพระอาทิตย์ละ พระอาทิตย์ลับแล้ว แต่ว่า ยังไม่มืดเท่าไหร่ แครอทกับพี่ป๋อง <laughs> มอง อย่าไปไกลนะลูก ไปแล้วสองคนหันหลังเข้าหากันและ บายบายบายพี่ปัง Carrot ก็ไม่สนใจไปนู่นเลย